สวัสดีครับ ล่ากับผม ลายเรนเจอร์ เกมเมอร์ ไทยแลนด์ channel นะครับ วันนี้ ก็คือเป็นภาคแก้ตัว อย่างที่เห็นทำไมวันนี้รูบี้ทำไมถึงเหลือ 17 เม็ด ก็อย่างที่เห็นนะครับ ว่ามันมี Ultra Master เพิ่มเข้ามา แล้วก็ หลังจากที่หายไปนานๆ ก็ไปเล่น ให้ถึงระดับ Master มาเป็นเวลานานมากแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะพามาเล่น ด่านเหลืออีก ประมาณด่านเดียว คือ อ่ะพูดง่ายๆ เดี๋ยวไป ดูกันเลยนะครับ คุณผู้ชม พูดง่ายๆว่าผมก็เป็นรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 นะ กับเพื่อนคนหนึ่งแล้วก็นี่แหละ รังนกฟินิกซ์ ก็คือเหลืออีกด่านเดียวคือป่าหมอกสีเขียว คืออีกหลาย stage เนี่ย มันต้องใช้ คลิปละครั้งในการเล่น stage หลักครั้งนี้ พูดง่ายๆคือ ranger ผมมัน noob กาก มันไม่ค่อยเก่งอะมันต่อสู้กับ เอเลี่ยนฝ่ายไพมอนไม่ได้อะพูดง่ายๆนะ เนี่ยต้องใช้เพื่อน คนเดียว ใช่ใช้คนเดียว ในการเล่น stage หลัก ด่าน เกี่ยวกับด่านนี้ด่านเดียวนะ คือไม่เกี่ยวกับด่านอื่นเลย คือด่านต่อๆไปเนี่ย ด่านป่าหมอกสีเขียวเนี่ย ก็จะใช้คนเดียวเหมือนกัน คือคลิปละครั้ง นะ เพราะว่าถ้าเล่นเองก็แพ้แพ้แพ้ตลอด ใช่พ้นแพ้ตลอด ranger ผมมัน noob นะ noob มาก เริ่มกับ คนนี้ฮัทเทอร์เลย แล้วก็กดเพื่อนอะไรเนี่ย คือต้องใช้เพื่อนคนนี้คนเดียว หรือไม่ก็อาจจะใช้อีกคนนึง นะจะใช้คนนี้ได้ ผมเกลียดไอ คน รอบผมเพื่อนผมตายไปแล้วคนนึง ขออภัยด้วยนะครับ เพิ่งกินข้าวอิ่ม ก็เลยเลอนะ มันล่อทีเดียวมันก็ตายหมดแล้ว มันไม่รอดหรอก คือถ้าไม่ผ่านก็ game over อย่างเดียว คือมันมีมาตรฐานอยู่แล้วอ่ะพูดง่ายๆ โอ้ยเร็วๆ ก็ระดับ master นี่แหละไปถึง เลเวล 46 นะ ก็อยากให้ถึง 47แล้วก็48 49เกลียดไอ้พวกนี้ อย่ามายุ่ง ผมเป็นเด็กนะไม่ใช่ผู้ใหญ่ ใช้ความคิดสร้างสรรค์นะ พูดง่ายๆมันโหดมาก ใครที่เคยเล่น LINE Rangers นะครับด่านแรกๆขอแนะนำ มันง่ายมากๆของผมยากมากๆนะ ผมบอกแล้วว่า game over เพื่อนผมก็ มันจะเสียหลักตั้งแต่ คราวที่ ranger ของเพื่อนคนนั้นได้ ตายไป นะ อาจจะเล่นอีกครั้งหนึ่งเพราะมันมีเลเวล ultra master อีกคนหนึ่ง ในระดับสุดท้ายนะอ๋อเนาะ เนี่ยคนนี้ คือมันเป็นภาคแก้ตัวในวันนี้นะ เพราะคลิปที่ผ่านมามัน จะดูแล้วมัน กลับไปดูแล้วมันจะ ขาด มันก็เลยมันทำเลยให้คลิปเนี่ย บกพร่องก็เลยไม่มีคน เขาเรียกว่าอะไรกด Subscribe ให้นะ ใช่ยังไม่มีคน Subscribe ให้ เอ้าไม่ทัน ใครที่เคยดู คลิปที่เกี่ยวกับบาวผู้พิทักษ์แล้วอะเลเวลเนี่ย Ultra Master เนี่ย บอกให้รู้เลยว่ามันคือตอนนั้นมันเก่งแต่ตอนนี้มัน noob ผมไม่อยากพูดภาษาไทยเพราะมันภาษาไทยมันโหดมาก เนี่ยครั้งเดียว โอ้ลืมไปว่ามีทักษะใช้อยู่โอ้พระเจ้า เจอหน่อย โอ้ยมันใช้เปลี่ยนทีมวะเนี่ยไอ้โง่เอ้ย โอ้ตาย แพ้ โอ้ ไว้อะไรกับเรนเจอร์ พูดง่ายๆ วันนี้ผมมาเล่นแค่ stage หลักอย่างเดียว คือคลิปต่อไป คลิปต่อไป คลิปต่อไปเนี่ย คืออาจจะมาเล่นอย่างอื่น คือพวกเกเรตนะ PVP โหมดต่อสู้ไม่รู้จบ ส่วน arena ผมจะไม่เล่น เพราะส่วนใหญ่ที่ผมเล่นไปมันไม่ผ่านอะ มันไม่ผ่านนะ มันก็เลยไม่เล่น arena เลย เอาล่ะครับสำหรับวันนี้ผมช่อง YouTube Line Ranger Gamer Thailand Channel ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปของผมต่อไปนะ เอาละครับ ผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ